และเรื่องราวจากพระคัมภีร์ที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ ครูเอขอพาย้อนไปดูประวัติของมนุษยชาตินะคะ คือจะพาไปดูกำเนิดของเอวา ผู้หญิงคนแรกของโลก และการใช้ชีวิตของเอวากับอาดัมที่สวนที่สวยที่สุด นั่นก็คือสวนเอเดนค่ะ พระเจ้าทรงปลูกสวนแห่งหนึ่งไว้ในเอเดนทางทิศตะวันออก และทรงกำหนดให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงปั้นอยู่ที่นั่น มนุษย์ที่พระเจ้าทรงปั้นขึ้นด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ คนนั้นนั่นก็คืออาดัมนะคะ แล้วพระเจ้าทรงให้ต้นไม้ที่สวยงามทุกชนิด และต้นไม้ที่กินได้ต่างๆทุกชนิดงอกขึ้นในสวนค่ะ ต้นไม้ที่สวยก็สวยมากๆ และต้นไม้ที่กินได้ก็ดูน่ากินมากเหมือนกัน พระเจ้าทรงเนรมิตให้ต้นไม้งอกขึ้นจากพื้นดินนะคะ และในสวนเอเดนก็มีต้นไม้ที่สำคัญเรียกว่า ต้นไม้แห่งชีวิตหนึ่งต้นค่ะ และต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วหนึ่งต้นด้วยกัน ต้นไม้แห่งชีวิตอยู่กลางสวนนะคะ และยังมีแม่น้ำสายหนึ่งไหลจากเอเดน เพื่อหล่อเลี้ยงต้นไม้ในสวน และจากแม่น้ำหนึ่งสายก็ไหลแยก ออกเป็นสี่สายด้วยนะคะ เรียกว่ามีทั้งต้นไม้สวยงามและ แม่น้ำ สวนเอเดนจึงสวยงามร่มรื่นและอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ มีคนบอกนะคะว่าอยากจะเห็นสวนนี้มากๆเลย แต่น่าเสียดาย ที่เมื่ออาดัมกับเอวาไม่เชื่อฟังพระเจ้า ก็เลยถูกไล่ออกมาจากที่นั่น และไม่เคยมีใครเคยเห็นอีกเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ สวนเอเดนสวยงามอุดมสมบูรณ์ และพระยาเวห์พระเจ้าก็ทรงให้มนุษย์นั้นอาศัยอยู่ในสวนเอเดน ให้ทำและดูแลสวนนะคะ พระเจ้าได้ตรัสสั่งมนุษย์นั่นก็คือ ครูเอ เข้าใจว่าเป็นอาดัมนะคะ แต่พระคัมภีร์ใช้คำว่ามนุษย์ ก็ อาจจะมีมนุษย์คนอื่นๆด้วยค่ะ พระเจ้าสั่งว่า ผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ตามใจชอบ แต่ผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนั้น ห้ามเจ้ากิน เพราะในวันใดที่เจ้ากินเจ้าจะต้องตายแน่ และพระเจ้าตรัสว่า การที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้น พระเจ้าจึงทรงปั้นสัตว์ทุกชนิดในท้องทุ่ง และนก ทุกชนิดในท้องฟ้าจากดิน แล้วทรงนำมายังชายนั้นเพื่อดูว่าเขาจะเรียกชื่อมันว่าอะไร ชายนั้นตั้งชื่อสัตว์ทุกชนิดที่มีชีวิตว่าอย่างไร สัตว์นั้นก็มีชื่ออย่างนั้นค่ะ แต่ว่า ชายนั้นยังไม่พบคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาเลย คำว่าคู่อุปถัมภ์ก็หมายถึงคู่ครองที่ส่งเสริมความดีแก่กันและกันนะคะ ดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อยู่ด้วยกันแล้วชีวิตมีแต่เจริญก้าวหน้าขึ้น อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนว่า ถึงจะมีสัตว์ต่างๆหลายชนิด แต่ดูเหมือนยังไม่มีใครที่พระเจ้าคิดว่า เหมาะสมในการที่จะให้มาใช้ชีวิตร่วมกับอาดัมหรือมนุษย์ผู้ชายนะคะ พระเยโฮวาห์พระเจ้าทรงทำให้ชายนั้นหลับสนิท ขณะที่เขาหลับอยู่ พระองค์ก็ทรงชักกระดูกซี่โครงซี่หนึ่งของเขาออกมา แล้วก็ทำให้เนื้อติดกันเข้าแทนกระดูกค่ะ ส่วนกระดูกซี่โครงที่พระเจ้าได้ทรงชักออกมานะคะ พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิงค่ะ เมื่ออาดัมได้เห็นก็พูดว่านี่แน่ กระดูกจากกระดูกของเรา เนื้อจากเนื้อของเรา จะเรียกคนนี้ว่าหญิง เพราะคนนี้ออกมาจากชาย และนั่นก็เป็นการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวของมนุษย์คู่แรกค่ะ เราจะได้ยินผู้ประกอบพิธีแต่งงานอ้างพระคัมภีร์นะคะว่า เพราะเหตุนั้นผู้ชายจะละจากบิดามารดาของเขาไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พระคัมภีร์ยังบอกว่า ผู้ชายและภรรยาของเขาเปลือยกายอยู่ทั้งสองคนและไม่อายกัน เราไม่รู้ว่าอาดัมและเอวาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแบบนั้นที่ในสวนเอเดนนานแค่ไหนนะคะ แต่ว่าเมื่อพวกเขาไม่เชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้า การใช้ชีวิตของพวกเขาก็เปลี่ยนไปค่ะ จากที่เปลือยกายอยู่ด้วยกันแบบไม่อาย ไม่มีอะไรต้องปกปิด ก็เริ่มเอาใบไม้มาปิด จนกลายมาเป็นต้องใส่เสื้อผ้าและรองเท้าอย่างที่เราเป็นกันอยู่ในตอนนี้ และดูเหมือนเราก็มีหลายอย่างที่ต้องปิดบังและแอบซ่อนกันมากขึ้นนะคะ เราปิดบังความผิด เราแอบซ่อนความบกพร่องและความอ่อนแอของเรา เพราะกลัวคนอื่นรู้ เพราะกลัวคนจะทำร้าย นั่นเพราะความบาปที่ครอบงำมนุษย์เราค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะปิดซ่อนไว้จากพระเจ้าได้นะคะ พระเจ้ารู้ว่าอาดัมและเอวาทำผิด แต่พระองค์ก็ยังมาหาเขา ถามหาเรียกหา เพื่อให้เขาออกมาหาพระองค์ และสารภาพบาปของพวกเขา น่าเสียดายที่พวกเขาโทษกันไปโทษกันมานะคะทำให้เขาถูกไล่ออกจากสวนเอเดนเลยค่ะ เด็กๆคะ พระเจ้ายังทรงเรียกหาเราและต้องการลบล้างความผิดบาป หรือความผิดพลาดทุกอย่างให้กับเรานะคะ อย่าลืมว่า 2,000 กว่าปีก่อน พระเยซูเข้ามาในโลกก็เพื่อตามหาคนบาป ตามหาคนป่วยและคนอ่อนแอ ช่วยเหลือและยอมตายเพื่อลบล้างบาปให้ ข่าวการมาบังเกิดในวันคริสต์มาส จึงเป็นข่าวดีสำหรับคนที่เชื่อและวางใจพระเยซู การตายที่กางเขนไม่ได้เป็นความผิดพลาด แต่เป็นแผนการของพระเจ้าเพื่อไถ่มนุษยชาติที่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ คนที่พระองค์รัก การฟื้นคืนพระชนของพระเยซูจึงเป็นความหวังสำหรับเรานะคะและชีวิตใหม่โดยความเชื่อในองค์พระเยซู เพราะเราจะฟื้นขึ้นมาในวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาค่ะ และเราก็จะไปอยู่แผ่นดินโลกใหม่ที่สวยงามกว่าสวนเอเดน เราจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปค่ะ